เย้วันนี้เรามาเดอะมอลล์ แค่มาเดินเล่นๆ ไอ้เคียน่ามาเดินเล่นใช่ไหม เคียน่ามาเดินเล่นที่เดอะมอลล์ อ๋อเคียน่าอยากขึ้นรถไฟเหรอลูก bye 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 train.
Bye. Train, bye bye, train. 68% off. Oh, great. That's 60% off. That's awesome. She's like, everything is on sale. Kian, what are you doing?
No, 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 no. ไม่ได้ไม่ได้
Kian is gonna go on the elevator. I'm coming, I'm coming. Don't worry, don't worry. Okay.
Oh, the Garretts?
How much is this?
This one, 308. $3.08. So it's 100 baht.
90 บาท No, 100 บาท
100 baht.
เดี๋ยวมัน Yeah, 100. Eat, eat, eat.
Yummy?
Is it good or no?
Is it good?
<laughs>
Okay?
The fact that Keanu doesn't say anything, it usually means it's not good.
Birthday cake? Can mommy try? Mommy try the basket.
How was it?
Good. Good, good.
Now she wants it. <laughs>
She doesn't want me to eat hers.
Yeah.
Orange, orange, orange.
Orange.
Yellow, red,
Red.
red.
Attendez.
Let's go.
เชียนนั่นเล่นกระเป๋ามามีอยู่ ใช่ไหม คนป่วยค่ะ
Mama, Mama.
เนี่ยมันเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวมันพัง
ร้านเล็กๆนะจ๊ะ เป็นร้านที่เราจะมาซื้อสีผมกัน เพชรจะเลือกอะไรดีเนี่ย อันนี้ก็คือแบรนด์ที่เพชรจะลองไปใช้ดูนะจ๊ะ เพชรก็คงจะเลือกสีแดงนะคะ เลือกอันนี้แล้วก็อันนี้ก็แล้วกัน นี่ก็คือสีที่ได้นะจ๊ะ สวยมาก โอ้ยแดงอ่ะ
โอเค วันนี้เราก็จะไปเดินห้างกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกบ้านมานานแล้ว แล้วมันก็เป็นวันหยุดอะเนาะ เราก็เลยอยากแบบว่า อยากออกไปเดินเล่นผ่อนคลายบ้าง เราก็เลยต้อง เราก็เลยคิดว่าเราจะไปห้างดีกว่า เพราะว่าแบบ why not <laughs> โอเค เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ไปแล้ว กระเป๋า คือกระเป๋านี่คือว่างนะไม่มีอะไร เวลาเราซื้อของเราก็จะแบบว่าเอาใส่ของแบบมีที่วางให้ใส่ของ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ เราก็รอจะไปขึ้น ทรัมกันนะคะ มาแล้ว
Saxe, préfecture.
Get off at the next stop. Gare Part-Dieu, Vivier-Merle.
ถึงแล้ว มันคือห้างใหญ่ของลิยงนะคะ อันนี้คือ ร้านแพลนนะ โอ้สะอาดตา The cactus cute. I recommend this shop. โอ้ย so cute. นี่ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยเราไม่รู้จะว่าชื่ออะไร ทางนี้ก็คือ baby plant นะ โอ้น่ารักมาก Oh my god เจอของที่ชอบแล้วอะ นี่แบบน่ารักมาก เราเป็นคนที่ชอบ Fenty Beauty นะ น่ารักมากเลยอะโอ้สีสวยมากแบบโอ้ อันนี้แบบเป็น gloss หน่อยๆแบบนี้ อันนี้ก็คือแบรนด์ Laneige นะคะของเกาหลี เรามีอันเนี้ยแบบดีมากเลย I recommend นะ Oh my god Too Faced น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่อันนี้นะแป๊บ Oh my god เห็นปะ โอ้ย so cute น่ารักมากเลยอ่ะ เอาไว้ไปแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ย โหแบบเราลองหลายอย่างมากเลยอะแต่ว่า <laughs> ถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็จะออกไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดีอะ อันนี้ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่เราชอบมานะ แบบของแบบมัน cute มากอะ so cute. Oh my god แล้วแบบมันหอมมากเลยอะดูอันนี้แบบเอาเป็นหัวใจอะ Peach Oh my god นี่น่ารักมากเลยอะอุ้ยแต่ว่าทุกอันน่ะมันหอมเหมือนกันเลยอะ หอมอะ Oh my god หอมมาก โอเค เราลืมถ่าย หน้าร้านแต่มันชื่อว่าบาราโบสเต บาราโบสเตนะคะโอ้น่ารักมากเลยเนี่ย เราชอบอันนี้มากเลยอะ น่ารักมาก ตอนนี้เราก็จะไปสั่ง KFC กินนะคะ อยู่ข้างบน เขาเรียกว่า Food City นะ เพราะมันมีแบบว่ารีสอร์ทเยอะมาก โอเค มาถึงแล้ว เราก็จะเอาอันที่เราแบบเอาประจำนะ เบอร์เก็ต สองคน ตาดา โอเค ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป <laughs> เอาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปคาฟูกันนะคะ ไปเอาคุกค่ะ กลับบ้านดีกว่านะ บ้านนี่ ถึงแล้ว โอเค ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ จะไปเก็บของเข้าตู้เย็นอะไรอย่างนี้นะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy my mini vlog <laughs> โอเค บ๊ายบาย